อ่ะรถเพิ่งมาถึงนะคะ ก็เลยเดี๋ยวเอาไปเก็บเลยนะคะ อ่า เตรียมเก็บรอส่งนะคะ อ่า แล้วก็นี่ เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าดูหน่อย วนรอบเสารอบนึง วนรอบเสารอบนึงเลยจ้า ปิดสปอตไลท์หน่อยมันมันแสบตา ปิดสปอตไลท์หน่อยมันแสบตา ปิดสปอตไลท์ให้เจ๊หน่อย มันแสบตาปิดสปอตโอเคครับ อ่าไปเลยครับ อ่ะติดเบรกมือหรือเปล่า ติดเกียร์ slow ติดเบรกมือไหม ไอ้ไม่ได้ต้องเอาขึ้น โอเคไปเลยครับ อ่านี่ค่ะ สี่ล้อพวงมาลัยมีหลังคานะคะ เผื่อลูกค้าต้องการแบบนี้นะคะ เผื่อพี่ๆชอบแบบนี้นะคะสี่ล้อพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยตรงกลางนะคะ แล้วก็มีเบรกมีคันเร่งอยู่ที่เท้านะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เจนุชรถไฟฟ้าเซียร์รังสิตสวัสดีค่ะ